ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติ ขอพลังแห่งบุญเหล่านั้น และพรนั้น จงพลันสำเร็จแด่ข้าพเจ้าในชาตินี้ชาติปัจจุบัน ขอให้บริบูรณ์พร้อมไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ นามสมบัติ มนุษย์สมบัติ กัลยาณมิตรสมบัติ แก้วแหวนเงินทอง ที่อยู่อาศัยสมบัติ โดยไม่ต้องรอชาติหน้า และชาติใดๆ ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ตั้งแต่ตอนนี้ วันนี้ วินาทีนี้ ขอจงสมความปรารถนาทุกๆประการด้วยเทอญ สาธุ
สวัสดีครับ พัชระ ภูลเจริญภักดี ลุงเอกบางโหลง คนบ้านนอกนะครับ สวัสดีเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายนะฮะ ครับ เรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา แล้วก็มีความตายเป็นธรรมดานะฮะ จะเกิด ประเทศไหนถ้านับถือพระพุทธศาสนาเราก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะฮะ สองสามวันที่ผ่านมาก็ได้ไป เมียนมาหรือประเทศพม่า ได้ไปกราบ เจดีย์ชเวดากอง เพราะว่า พี่น้องสองอคือออ้อ เกิดปีมะเมียมั้งฮะ แล้วก็ พระธาตุประจำปีเกิด ก็คือชเวดากอง เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า จะเกิด ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้านับถือพุทธด้วยกันก็ เป็นสหธรรมิกด้วยกันนะฮะ แต่ว่าการที่ได้ไปอยู่พม่าแล้วก็ไปนั่ง ตาม วัดก็ดี ตามมหาเจดีย์ต่างๆก็ดีก็ได้สัมผัส ว่า บัวมีสี่เหล่าจริงๆ คนมีสี่จำพวกจริงๆครับ พม่าเขาก็มีการเมืองแบบพม่า มีรัฐบาลทหารมินอองไลน์ แต่ว่าทหารใหญ่ของพม่าทุกคนสนับสนุน คุ้มครองพระพุทธศาสนานะฮะ ประเทศไทยเรา มีการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แล้วก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบ เลือกตั้งครั้งที่สอง ปีหกหก แล้วก็เป็นการโหวตนายกครั้งที่สอง ก็ได้นายกอิงนะฮะ การบ้านการเมืองก็เป็นอย่างที่เห็น เราจะบอกหรือเราจะโกหก ตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมบอกพี่น้องทุกคนเพราะว่า ขณะนี้เราอยู่ระหว่างการหาเสียงของ ผู้สมัคร นายกอบจ.และสมาชิกอบจ.ทั่วประเทศนะครับยกเว้นผู้ที่ลาออกไปก่อน และก็มีการเลือกตั้งไปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ อันนี้คือความจริงที่ผมพบกับ คนไทยจำนวนมาก ในย่างกุ้งนะฮะคนไทย ไปไหว้พระที่ย่างกุ้ง จำนวนมากไปมู ที่ย่างกุ้งจำนวนมาก อาจจะมีสาเหตุมาจากหลายอย่าง ก็แล้วแต่ท่านที่ไปนะฮะ แต่สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งคือ พม่า หรือเมียนมาเนี่ยเขา ไม่มีฆราวาส มาสอนธรรมหรือมายกตนข่มพระไม่มีนะฮะ ไม่เห็น แต่ผมไปที่วัดบางวัดก็เห็นสื่อสารมวลชน เมียนมาผมมาจำนวนมากเลยเขาอุปถัมภ์ คุ้มครองพุทธศาสนาครับ เพราะฉะนั้นการอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาคงเป็นหน้าที่ของ พุทธบริษัทสี่และก็ ฝ่ายบ้านเมือง สื่อสารมวลชนด้วยนะฮะ คือ วันนี้เนี่ย ถ้าเราจะพูดเรื่องธรรมะ เราก็ต้องยอมรับนับถือพระพุทธ เอ้ยนับถือพระภิกษุที่บวชนะฮะคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถูกไหมครับ เพราะนั้นเราก็ต้องนับถือพระสงฆ์มากกว่าฆราวาส แม้ว่าฆราวาสจะจบปริญญาหรืออะไรก็แต่ถ้าคุณสึกมาแล้วก็แสดงว่าคุณก็เป็นทิศ เป็นมหาหรือไม่ก็แล้วแต่ว่าคุณเรียนจบ ปริญญาหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยผมก็จะเลือกฟังธรรมจาก พระ และพระสุปฏิปันโนนะฮะ ผมกราบเรียนมาตลอดว่าผมฉีดวัคซีนธรรมะนาวาวัง สองเป็นพุทธศาสนิกชนตั้งแต่เกิดครับตามปู่ย่าตายายไปทำบุญที่วัด แล้วเราก็มองเห็นอนิจจังความไม่เที่ยง วันนี้วัยเลยหกสิบก็มีความแก่ เป็นธรรมดาแล้วก็ มีความตาย ในที่สุดแต่จะรักษา สุขภาพได้ยังไงก็ ไปเจอพี่น้องหกศูนย์แปดที่ไปไหว้พระที่ย่างกุ้ง จำนวนหนึ่งก็แลกเปลี่ยนกัน ไปเจอคนไทยที่รู้จักมักคุ้นกับสมัยที่มีการทำไม้ชายแดนไทยพม่า สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธนู่นนะฮะเราก็ได้เจอสมัยก่อนนั้นมีศูนย์ ประสานงานชายแดน ไทยพม่าฝั่งไทยสมัยนั้นก็พลตรีสมจิต พลตรีสมจิตบุญญทัพรุ่นแปด นะฮะรุ่นเดียวกับพลโทสวัสดิ์ลมรัตน์รุ่นแปดรุ่นเดียวกับพลเอกนฤดลนะฮะ ก็ไปเจอคนไทยที่อยู่ที่นั่น เขาก็เขาก็มองประเทศไทยในฐานะเป็นคนไทย และคนที่นั่นที่พูดไทยได้ก็มองแบบเดียวกัน เรามองเขาเขามองเรา ก็ไม่พูดเรื่องการบ้านการเมืองกันก็พูดเรื่องพุทธศาสนา อันนี้คือโจทย์ที่ว่าเราจะอุปถัมภ์ คุ้มครองพุทธศาสนาอย่างไงนะฮะ พระพุทธศาสนาไม่เสื่อมนะครับ ผมพูดกับทุกคนอย่างนี้มาตลอดเพียงแต่ว่า ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องจะทำยังไงครับผมอยากเห็น หน่วยงานทุกหน่วยงานนะฮะอยากเห็น กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องด้านพุทธศาสนา เอาจริงมารวมมาระดมความคิด นะฮะ ที่จะรังสรรค์ อุปถัมภ์คุ้มครองพุทธศาสนาให้ อยู่ยงคงถาวรรักษาจิตใจนะฮะ ธรรมะเนี่ยเป็นคือคุณากร ธรรมะคือคำสั่งสอนของพุทธองค์แม้พุทธองค์จะละโลกนี้ไปแล้วนะฮะ ผมไป ย่างกุ้งเมียนมาก็ไปที่วัดบารมี ก็ไปเจอรูปของบุคคลสำคัญคือรูปของ องคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะที่นมัสการเจ้าวาดวัดบารมี เจ้าวาดที่รูปก่อนที่สิ้นไปแล้วแล้วก็ เจ้าวาดปัจจุบันก็ได้สืบสานรักษาต่อยอดนะฮะ ก็คือ เขาก็รักษาพุทธศาสนาแบบแนวทางของ ประเทศเมียนมาซึ่ง ก็ทำให้ผมได้รับความรู้ว่า พัดพัดพัด พัดที่ครูบาบุญชุ่มท่านพัดเนี่ยออกเป็น เป็นพัด ของพระพม่าซึ่งได้ยากมากนะเขาบอกพระ พอที่จะได้พัดที่เดินพัดเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหารูปครูบาบุญชุ่มนะฮะอาจจะขึ้นไม่ทันใน อี พี นี้ ก็จะพูด ใน อี พี ต่อไปเพื่อจะเห็นว่า ทำไม พระพุทธศาสนาในเมียนมาเขาเข้มแข็งนะ แต่สิ่งหนึ่งเราก็เห็นพอเราไปหลายๆวันเนี่ยเราจะมองเห็นหรือเราวิเคราะห์นั่งดูก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกับเวลาที่เราไป ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไปศาลเจ้าพ่อเสือไปทุกๆที่อ่ะก็จะมี ขายเครื่องสักการะเหมือนกันหมดนะฮะอันนี้เหมือนเหมือนกัน เพียงแต่ว่า จะมีมาตรการมีระเบียบการมีวิธีการอย่างไร ก็แล้วแต่นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผม คิดวิเคราะห์ได้หลังจากฉีดวัคซีนธรรม นาวาวัง แม้ว่าในวัยที่เลยหกสิบเพิ่งถึงได้บอกว่าเอ๊ะ วันนี้เนี่ย หลายคนพูดธรรมะกันเยอะหลายคนพูด โน่นนี่นั่นกันเยอะผมถึงบอก หลายครั้งว่า เวลา การที่จะเอาถ้าเราพูดธรรมะเนี่ยพูดคนเดียวผมพูดคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่เวลาที่จะเอา คนก็ดีเอาฆราวาสก็ดีเอาพระก็ดีเอานักบวชมาพูดควรจะเอาใน ลักษณะที่เหมาะสมกันเหมือนนักมวยเขาชกเหมาะสมผมพูดหลายครั้งนะฮะ ถ้าเอาฆราวาสปริญญาเก้าก็ต้องเอา พระเดชพระคุณปริญญาเก้ามา ปุจฉาวิสัชนากันนะครับ อันนี้คืออยากให้สื่อไทย ได้ตระหนักเหมือนสื่อพม่าผมขอบคุณสื่อพม่าไปดูเห็นแล้ว ชื่นใจแทนพระพุทธศาสนาในในพม่านะครับคือทุกภาคส่วนก็ให้ความสำคัญนะฮะ ประเทศไทยเราเองเนี่ยมีหน่วยงาน เยอะนะมีกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติมีการที่การการมาที่การศาสนาทั้งสภาผู้แทนราษฎรทั้งวุฒิสภา และยังมีองค์กรต่างๆภาคเอกชนหมดนะ เพราะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ องค์กรหนึ่งองค์กรใดครับ เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่เป็นหน้าที่ของท่านของคุณของผมนะฮะ คือนอกจากหนึ่งเนี่ยผมบอกแล้วผมรักในหลวงรักสถาบันวันนี้ต้องกลับมาหันมามองว่า เราจะอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนา กัน อย่างไรนะฮะ วันนี้ยังไม่พูดเรื่องอื่นนะครับเป็นคำถามเป็นคำถามที่ ที่เราพยายามจะพูดเรื่องนี้เพราะว่า อย่างกรณีการตั้งธนาคารพุทธเนี่ยจนบัดนี้ ยาวนานมากก็ยังทำไม่ได้นะฮะตั้งแต่หนุ่มจนแก่เลยเราพยายามเสนอพรบ ธนาคารพุทธศาสนาแต่ไม่ สามารถทำได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ กลับมาจาก ยังคงก็มาอ่านหนังสือคติธรรมอีกครั้งหนึ่งของ เจ้าขุนสมเด็จพุทธโฆษาเนี่ยนะฮะ พุทธ พุทธจารย์ขอโทษครับพระพรหม พระพรหมคุณาภรณ์นะฮะ ลืมสมเด็จวัดกวิทนะฮะสมเด็จวัดกวิท สมเด็จวัดกวิท สมเด็จวัดกวิท สมเด็จพระพุทธโฆษาวัดกวิท สมเด็จประยุทธ์ประยุทธ์โต ครับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะฮะ ประยุทธ์ประยุทธ์โตเนี่ยนะฮะ ผมอ่านหนังสือที่ท่าน ลิขิตไว้สมัยที่เป็นที่พระพรหมคุณาภรณ์นะฮะท่านบอกว่า พระพุทธศาสนานั้นสอนให้เผชิญหน้ากับความจริง ให้ยอมรับความจริงในที่สุดแล้วคนเราต้องอยู่กับความจริง หนีความจริงไม่พ้นถ้าเราทำจิตใจให้อยู่กับความจริงให้ได้ตลอดเวลา และความจริงที่เกิดนั้น ก็จะไม่มากระทบกระเทือนจิตใจของเรา แต่ถ้าเราไม่ยอมรับมันความจริงก็จะต้องเกิดอยู่ดีแหละ ถ้าเราไม่ยอมรับมันมันก็ เลยกระทบ กระเทือนตัวเรามาก เรียกว่าเป็นความทุกข์สองชั้นคือทุกข์เพราะ ความ คับแค้นใจที่จะต้องเจอความจริงตามธรรมดา เมื่อถึงเวลานั้นแล้วยังทุกข์ด้วยความหวาดผวาหวั่นไหวตลอดเวลา ก่อนที่ความจริงนั้นจะมาถึงอีกด้วย เพราะฉะนั้น ทางพระท่านจึงชี้นำให้เรารู้จักเข้าใจความจริง เมื่อรู้เข้าใจความจริงแล้วในที่สุดความจริงนั่นแหละจะทำให้เรามีจิตใจ ที่สบายมีจิตใจที่เบิกบาน ผ่องใสแม้กระทั่งตลอดเวลาเลยทีเดียวเพราะความจริงก็คือสัจจะ ท่านบอก แล้วว่าในที่สุด ไม่มีรสอะไรดีว่ารสสัจจะ รสธรรมะนะฮะอันนี้ เป็นรจนาของสมเด็จพุทธโฆษานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของความจริงเป็นปรัชญาครับ พชร พูลเจริญภักดี ลุงเอกบางโหลงคนบ้านนอกนะฮะก็ พยายาม ทำหน้าที่ พุทธศาสนิกชน ในการอุปถัมภ์ คุ้มครองพุทธศาสนาก็ไปดู มาหลายประเทศแล้วนะฮะรวมทั้งที่ ปีนัง และพม่าเนี่ยยอมรับว่าพม่าเนี่ยเขา รักษาพุทธศาสนาแบบเด็ดเดี่ยวหนักหน่วงจริงๆครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ